รถขุด Hyundai ห้าห้าขีดเจ็ด คันนี้มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี เป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถขุดมีตู้ราคาไม่แพง แนะนำคันนี้เลย สภาพสวยนะครับ คันนี้สภาพสวยเลย บุงกีสภาพเดิม สลักอะไรเดิมหมดเลย ฟันห้าซี่ อาร์มยาวสวย ตักขึ้นหกล้อได้ครับ สีเหลืองเดิมจากโรงงาน ใบมีดเดิมๆครับ ดันดินได้ แท็กช่วงล่าง เฟรมสวย สภาพตู้เก๋งเดิมๆ กระจกครบหมดทุกบาน ไม่มีแตก ภายในค่อนข้างเนียบครับ คอนโซลนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ อาจจะมีบ้างตามการใช้งาน แต่สภาพโดยรวมถือว่าเยี่ยม เบาะสภาพเดิมมีโลโก้ Hyundai ด้วย หน้าปัดอยู่ทางด้านขวานะครับ อันนี้เป็นทางด้านข้างก็จะมีถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมันไฮดรอลิก ฝาเดิมๆหมดเลย คันนี้พร้อมจะส่งให้ลูกค้าได้เลย รถขุด Hyundai รถขุด Hyundai ห้าห้าขีดเจ็ด รถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ราคาเปิดขายให้ลูกค้าเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจติดต่อฝ่ายขายได้เลย ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ